สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งจะมาบอกแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนี่คือ ต้นไม้มงคลนะคะก็คือต้นไม้หัวใจสีม่วงนะคะ แล้วก็เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือหัวใจราหูนะคะ แฟนคลับนี่สวยงามมากนะคะ พี่กุ้งก็ปลูกใส่กระถางไว้นะคะ แฟนคลับนะ นี่ใบเขาจะหนาๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีขนแซมๆนะคะ ลักษณะของใบเขาจะมีขนแซมๆนะคะ ตามกีบนะคะของหัวใจสีม่วงนะคะ ไม่ทราบว่าแฟนคลับที่น่ารักท่านไหนคะ ได้ปลูกไว้ประจำบ้านหรือเปล่าคะ เป็นต้นไม้มงคลนะคะ ถ้าใครได้ปลูกแล้วนะคะ เงินจะไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ จะเป็นการออมทรัพย์ได้อย่างดีนะคะ ก็จะเป็นแบบพุ่มๆนะคะ นี่ล่ะค่ะปลูกไว้ในกระถางนะคะ หรือเราจะปลูกลงดินก็ได้นะคะ วิธีในการปักชำนี่ก็ไม่ยากนะคะ แล้วก็เด็ดก้านของเขาเลยนะคะ แล้วก็ลงดินเลยนะคะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะคะ ทนแดดทนร้อนทนฝนทุกอย่างเป็นต้นไม้ มงคลนะคะที่สวยแล้วก็มีสัญลักษณ์ก็คือเป็นสีม่วงนะคะ ดอกของเขาจะเป็นสีออกขาวนะคะ แฟนคลับนี่นะคะ พี่กุ้งก็ปลูกไว้ตรงห้องครัวนะคะ2กระถางค่ะ แฟนคลับปลูกไว้2กระถางนะคะ ปลูกนี้มานี่ประมาณ 22 ปีแล้วนะคะ แฟนคลับนะคะ ถ้าใครได้ปลูกคงทนเนี่ยทำธุรกิจค้าขายอะไรก็จะเจริญงอกงามนะคะ เหมือนหัวใจสีม่วงหรือหัวใจราหูนี่แหละค่ะ แล้วบางท่านนะคะก็จะปลูกไว้ในบ้านก็มีนะคะ ปลูกที่โต๊ะกินข้าวนะคะทำให้บริเวณในบ้านเรานะคะ เป็นการฟอกอากาศนะคะ แล้วก็ในบ้านเราก็จะสดชื่นนะคะ พี่กุ้งก็จะปลูกไว้ตรงโต๊ะกินข้าวนะคะ แฟนคลับนี่นะคะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะคะ สีสันเขาก็สวยงดงามนะคะ แต่เขาไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็ถ้าเขานานไปเขาก็จะร่วงโรยนะคะ แล้วเขาก็จะเติบโตใหม่นะคะ แฟนคลับ เดี๋ยวพี่กุ้งจะจับให้แฟนคลับได้ดูนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะใบของเขานะคะ จะหนานะคะ สีม่วงเนี่ยค่ะมีแล้วก็ใบของเขาเนี่ยเป็นขนด้วยนะ แต่บางคนเขาแนะนำว่าให้กินด้วยนะ แต่พี่กุ้งยังไม่เคยกินเลยค่ะ แฟนคลับ นะคะ อันนี้เป็นไม้ประดับนะคะ บางคนเขาบอกว่าสรรพคุณเนี่ยช่วยรักษาหลายหลายโรคเหมือนกันนะคะ แต่พี่กุ้งยังไม่แน่ใจ เพราะว่าพี่กุ้งก็ยังไม่เคยกินส่วนมาก พี่กุ้งก็จะปลูกเป็นไม้ประดับไว้นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยฮะด้านหลังของเขาก็จะเป็น ยาวๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขนนะคะ ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็คนไหนนะคะไม่ต้องการหญ้านะคะ คือหญ้าเนี่ยบางทีคนเราจะไม่ค่อยชอบหญ้านะคะ เพราะว่าเวลาเขาโตเร็วเนี่ยโอ้โหเราต้องมาจ้างคนตัดหญ้านะคะ พี่กุ้งบอกวิธีเลยนะคะ ให้รีบหา หัวใจสีม่วงเนี่ยมาปลูกได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ให้ยากขึ้นเลยนะคะแล้วก็ทำให้ตรงจุดนั้นก็มีแต่สีม่วงนะคะสดใสงดงามนะคะ นี่พี่กุ้งอยู่ที่บ้านนะคะเสียงบรรยากาศมีนกนะคะหลากหลายนะคะ เนี่ยมีนกเขาด้วยนะคะแฟนคลับพี่กุ้งอยู่แบบธรรมชาตินะคะ นี่พี่กุ้งก็ต่อสปริงเกอร์นะคะแฟนคลับเห็นไหมเนี่ยต่อสปริงเกอร์นะคะให้น้ำไหลเวียนตลอดนะคะ นี่ค่ะปลูกในกระถางก็ได้นะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบหญ้าวัชพืชทั่วไปเราก็ปลูกหัวใจสีม่วงได้นะคะ เขาจะสวยนะคะนี่ค่ะ ให้ดูเลยนะคะแฟนคลับ ปลูกเลยนะคะง่ายง่ายค่ะแฟนคลับเสียบลงดินก็เกิดแล้วค่ะทนแดดทนร้อนทนฝนนะคะ ใครที่ชอบสีม่วงยกมือขึ้นเลยนะคะใบเขาจะหนานะคะแล้วก็จะเป็นปลายแหลมอย่างนี้ค่ะเหมือนดอกบัวเลยนะคะแฟนคลับนี่ เหมือนดอกบัวนะคะ สวยงดงามนะคะ ดอกไม้มงคลนะคะ หัวใจสีม่วงนะคะที่เขาเรียกว่าหัวใจสีม่วงบางท่านปลูกนี่อาจจะไม่รู้นะคะว่านี่คือต้นไม้มงคลอะไรนี่คือต้นไม้มงคลนะคะหัวใจสีม่วงนะคะพี่กุ้งก็จะปลูกอยู่นี่ค่ะปลูกแซมกับต้นเข็มนะคะแฟนคลับเห็นไหม นี่ต้นเข็มนะคะอันนี้ต้นเข็มดอกต้นเข็มสวยนะคะแฟนคลับนี่ ใครปลูกต้นเข็มไว้เนี่ยบ้านนั้นก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะ ไม่มีอุปสรรคเลยนะคะแล้วก็ไม่มีศัตรูนะคะ เพราะต้นเข็มนี่จะเป็นต้นที่ทิ่มแทงเลยนะคะป้องกันเพศภัยนะคะทุกอย่างนะคะนี่ต้นเข็มนะคะ พี่กุ้งก็จะปลูกยาวเลยนะคะ นูนเห็นไหมคะ หัวใจนะคะ หัวใจสีม่วงนะพี่กุ้งปลูกอยู่2กระถางนู้นก็พี่กุ้งก็เปิดปลูกเฟิร์นด้วยนะคะ เฟิร์นสบายนางนะคะนี่เป็นธรรมชาติแล้วก็ปลูกต้นหมากด้วยนะคะก็จะทำให้บ้านเราร่มรื่นแล้วก็จะมีนก หลายสายพันธุ์นะคะมาอยู่อาศัยนะคะ นี่แหละค่ะ บ้านพี่กุ้งแบบธรรมชาตินะคะ นี่ก็ส่วนมากก็จะเป็นห้องครัวนะคะนี่ห้องครัวนะคะ ด้านข้างนะคะแฟนคลับ นี่เห็นไหมคะ เขาจะออกเป็นช่อๆเป็นพุ่มๆแล้วก็เป็น แล้วต่อไปนะคะพอเราเสียบลงดินแล้วก็จะแพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆเลยนะคะขยายนะคะแล้วตรงจุดนั้นก็จะเป็นสีม่วงที่สวยงามและงดงามนะคะ เวลาเราได้ หายเหนื่อยนะคะจากการทำงานเรามาดูดอกไม้หัวใจสีม่วงเนี่ย ทำให้เราผ่อนคลายนะคะ นี่ขนของเขานะคะ แฟนคลับ นี่ขนของเขา ขนเขานี่ละเอียดนะคะ ไม่มีหนามนะคะ แฟนคลับ เป็น สวยเนี่ยเห็นไหมคะ ข้างหลังเขานะคะ นี่ ใครมียกมือขึ้นเลยนะคะ ดอกเขาจะออกสีขาวๆแต่ช่วงนี้ยังไม่ออกดอกนะคะ ออกไปแล้วช่วงหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ ปลูกในกระถางก็ได้ ส่วนมากเขาก็จะปลูกตามสถานที่ นะคะ ส่วนของราชการนะคะ หรือตามบ้านนะคะ หรือตามสไตล์รีสอร์ทนี่แหละค่ะ สุดยอดเลยนะคะ แฟนคลับนะ หารีบมาปลูกเลยนะคะ สวยงดงามมากนะคะ แล้วก็มีต้นไม้แซมๆด้วยนะคะ เป็นพุ่มๆอย่างนี้แหละค่ะ เห็นแล้วก็ชื่นตาชื่นใจนะคะ เป็นการแล้วก็ปรับ ในห้องบ้านเรานะคะ ฟอกอากาศได้อย่างดีนะคะ เขาจะดูดสารพิษได้อย่างดีนะคะ แล้วนี่อะไรต้นอะไรมาแซมเนาะนี่ โอ้ต้นจันผากับแฟนคลับดูสิ ต้นจันผามาแซมเลยนะคะ นี่ขนาดอยู่ข้างบนนะเนี่ย ขนาดอยู่ข้างบนนะคะ แฟนคลับดูสิ อันนี้ก็คือเขาร่วงโรยไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะนี่เขาจะร่วงโรยเองนะคะ นี่นะคะ รีบหามาปลูกได้เลยนะจ๊ะ ขอให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งจะมอบสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ต้นไม้มงคลนะคะ ให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านได้เอามาปลูกในบริเวณบ้านเรานะคะ ก็จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขนะคะทำกิจการค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ลี้ลับนะ บางท่านอาจจะไม่รู้นะคะ พี่กุ้งก็ปลูกมาเนี่ยก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ มีความสุขอยู่กับต้นไม้นะคะ แล้วทำใจให้เราสบายเลยละค่ะ นะคะ นี่คือ หัวใจสีม่วงนะคะ นี่ค่ะก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะ ที่ก็มากดไลค์กดชอบ พี่กุ้งสม่ำเสมอขอบพระคุณอย่างสูงนะเจ้าค่ะ บ๊ายบาย